ไม่มีประกันภัยนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่เราจะดูแลนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยไม่ว่ามาเลเซียหรือสิงคโปร์รวมทั้งชาวไทยด้วยให้มีความปลอดภัยเมื่อเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะ อันนี้เราอยากให้เขามีประกันภัยไม่ว่าประกันภัยรูปแบบไหน สำนักงานคปภ.เนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็อยากให้พี่น้องทุกคนในประเทศไทยเนี่ยทำประกันภัยไว้อย่างน้อยๆก็คนละ1ฉบับก็ยังดีสำหรับคปภ.รวมทั้งภาคธุรกิจประกันภัยเนี่ยช่วงเทศกาลเรามีกรมธรรม์พิเศษสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะคือกรมธรรม์10 บาทคุ้มครองเสียชีวิตหรือค่ารักษาพยาบาลสูงสุดคือ 100,000 บาท แล้วอีกกรมธรรม์หนึ่งกรมธรรม์บ้านสุขใจอันนี้ก็10 บาทเช่นกันค่ะ คุ้มครองสูงสุดคือบ้านเสียหายหรือไฟไหม้ก็คุ้มครองสูงสุดก็คือ 30,000 บาท 2กรมธรรม์นี้สามารถซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นใช้บัตรประชาชนใบเดียวไปซื้อได้เลย เริ่มซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม 2567 นี้ค่ะ สำนักงานคปภ.มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนอยากให้ทุกท่านน่ะ เดินทางไปไหนไปไหนก็ปลอดภัยมีประกันภัยคุ้มครองเพื่อความอุ่นใจนะคะเราไม่อยากให้เห็นว่าการประกันภัยเนี่ยมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าอยากจะใช้แล้วไม่มีค่ะ ทุกท่านถ้ามีปัญหาเรื่องประกันภัยก็คือสายด่วนคปภ. 1186 ค่ะ
ระยะประกันภัยนะคะก็เราได้จัดทำโครงการนี้ค่ะที่สนับสนุนในเรื่องของตัว ชาวมาเลเซีย แล้วก็ชาวสิงคโปร์ที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยนะคะซึ่งสถิติข้อมูลในการมาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นสถิติข้อมูลที่สูง แล้วก็อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกอะค่ะก็อยู่ประมาณ 3 ล้านคนต่อปี หรือว่า1,200,000ประมาณนั้นนะคะคันต่อปีในเรื่องของการขับขี่ และพฤติกรรมของผู้ขับขี่ค่ะเดี๋ยวนี้มาเป็นแบบว่าขับขี่รถส่วนตัวเข้ามา นี่คือหลักสำคัญว่าขับขี่มาแล้วเนี่ยไม่ได้เที่ยวที่แค่หาดใหญ่อย่างเดียวค่ะ ไปเที่ยวได้ทั่วประเทศไทยนะคะ ดังนั้นเราถึงได้จัดทำเรื่องของตัวประกันภัยค่ะ ประกันภัยเดิมเรามีเฉพาะพรบภาคบังคับ แต่ตอนนี้เราอยากให้ขับเคลื่อนในเรื่องการสนับสนุนประกันภัยเรื่องของภาคสมัครใจ ประกันประเภท 3 ค่ะ คุ้มครองเรื่องของตัวรถของ คู่กรณีนะคะ แล้วก็มาถ้าเกิดความเสียหายอย่างน้อย ถ้าเกิดความเสียหายแล้วมีการ ติดคดีหรือติดคุกเขาบอกว่ามีโดนคดีนะคะก็สามารถที่จะเอาเข้าเรื่องของประกันภัยตัวนี้มาเรื่องของประกันตัวได้แล้วหลังจากนั้นค่ะเราได้มีการร่วมกับภาคีเครือข่ายซึ่งเราได้มีเรื่องของตัวสตาร์ทอัพของกลุ่มของนำทรัพย์นะคะได้สร้างแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อให้สอด ต่อเนื่องกันโดยการบริการให้กับนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาในชายแดนแล้วก็แพลตฟอร์มดังกล่าวค่ะจะทำแบบดิจิตอลทั้งหมดแล้วก็สามารถพิมพ์แล้วก็จัดส่งไม่ต้องมาออกันที่ในพื้นที่ด่านสะเดาซึ่งวันนี้เราก็จะมีน้องรุ่นใหม่ของชาวจังหวัดสงขลานะคะที่มาช่วยพัฒนาว่านักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วทำอย่างไรให้ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้นวันนี้ก็จะมีทางของนำทรัพย์เข้ามาและอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถค่ะซึ่งบริษัทกลางจะดูแลในเรื่องของพรบข้ามแดนด้วยดังนั้นเนี่ยเป็นโครงการหลักที่เราถือว่าเราจับมือร่วมกันแล้วมันทำให้เราไปกันแบบ ภาพรวมได้นะคะก็การไฟฟ้าค่ะของ EGAT ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเราได้ร่วมมือในเรื่องของการจับมือกันในเรื่องของพัฒนาการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นวินเนจที่การท่องเที่ยวซึ่ง